โอเคกราบสวัสดีด้วยครับอยู่ในเกม Garry's Mod map ผีนะครับ เช่นเคยครับ จาก part ที่แล้วนี่เราบุกบ้านผีใช่ไหม บอกเลยแม่งโคตรน่ากลัวเลยแบบ สะดุ้งจริงอะตอนนั้นตอนเล่นเราสะดุ้งจริงอะ โอ้โห ตอนที่ผม ดูคลิปโอที่ผมเช็คเข้าดูโอ้โหคนดูเยอะมากมา73คนอะในวันเดียว ถึงกับผมเนี่ยขอบคุณคนดูเลยครับโอ้โห เยอะมาก ไม่คิดว่าจะคลิปเดียวคนดูเยอะขนาดนี้คนดูมาก แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอ้โห ไม่คิดเลยว่าจะคนดูเยอะนี้ภายในเกม mod map ผี map เดียวนะเนี่ย สุดยอดมากขอบคุณจริงขอบคุณมาก ครับอยู่ใน chapter 2ตอนที่2นะมีทั้งหมด4ด่านนะ <coughs> มีทั้งหมด4ด่าน ซึ่ง ผมว่าน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมจำได้ part ที่แล้วเราเสกปืนใช่ไหมไม่ให้น่ากลัวนั่นก็ step เดิมครับเหมือนเดิมครับ เสกปืนเหมือนเดิมเพื่อความอุ่นใจ ไปลุยดีกว่า เสียงเรา เพิ่มเติมมาเล่นคนเดียวและเล่นผมเล่นมันที่ จะบ่ายโมงแล้วโอ้โห ยังไม่ดึกเลยเล่นตรงนี้แหละไม่เลย เนี่ย ตรงนี้ใช้ password ใช้คีย์การ์ด ฮะ ลั่น ตรงนี้อะไร What the fuck ตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ อะไรอย่าง เฮ้ย เฮ้ยใครอะ เฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ย What the fuck ไงเพื่อน อะไรคีย์เอาเฮ้ยไปชิบะตาย เฮ้ยอะไรอะ คีย์ โอ้ยล็อก เฮ้ย อะไรเนี่ย เงี้ยนะ เงี้ยจะ นี่อะไรห้องเราไม่เกี่ยว ไม่ดีกว่า อยู่ตู้ ในหนังชอบยิงก่อนให้พังนี่เขารีบดีกว่า ไอ้แดกล็อก ช้าดีกว่าอย่าเดินเร็ว เสียงแล้ว เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยมาช่วยอ่ะ What the โห เฮี้ยนมากเลยวะ เช็คดิ เฮ้ยแจ เงียบ มีปืนด้วย นายบอกน่ากลัว ไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย แม่งเอ้ย เล่นกูแล้ว ดูดิ ล็อกอีก ไปแล้ว Holy shit ประตู เสียไปแล้ว เฮ้ย เอาเฮ้ย เชียผีล็อกประตู ล็อกอีก ได้ ไปต่อเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ย ยินแม่งเอ้ย โอ้ยมืดชิบหายเชี่ยโคตรมืดเลย โอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ย ไปต่อเลย ไม่ช่องนี้ ช่องแอร์อย่างเงี้ย อะไรไม่ได้แดกหรอกเฮ้ย เสียงอะไรวะ เชี่ยเสียงมันหลอนวะเชี่ยเอ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ย เกือบแล้ว เกือบลั่นไกล ล็อก ที่เดิมไป ประตู เสียงอะไรวะ ได้มีอะไรไหม พูดตรงนะผมเล่นไม่ตกใจเลยอะไม่เป็นไร อ้าว เฮ้ย เฮ้ย what the fuck อะไรวะ ไอชิบหายอะไรเจอน้ำท่วม ไงนะ เฮ้ยอะไรทั้งหมดอ่ะ เออ ประตู ขึ้นโอ้ เกือบละถึงแล้ว ได้กุญแจแล้วครับเรียบร้อยครับ อุ้ยจะตกอุ้ยเชี่ยเลยอุ้ย โอ้เสียงเศร้า ลุกหนาวก็หนาว โอ้โห ไม่มืดจริงว่ะ ใครเตะถังวะ อุ้ยกระตุก ไม่ชอบเลยแล้วนี่โรงแรมหรือคุกเนี่ย What the fuck เฮ้ย เฮ้ย มีปืนเลยเฮ้ย ผมไม่เป็นเหี้ยเลยเฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย ดีๆก็ได้ เออเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยสะดุ้งไอ้สัตว์เชี่ยสะดุ้งจริงเชี่ย มาไงวะ เฮ้ยแม่งเลย ไม่มีเหี้ยอะไรนะ เฮ้ย What the fuck ผีลอยได้ เฮ้ย มอนตายแค่ในห้องน้ำเนี่ย เห็นน่าจะไม่มีอะไร โอ้ยคนทำฟัน ยังไม่เจอแต่คนทำฟัน What the fuck ดูเฮ้ยปืน ไม่มีอะไรโอเค ดู โหมืดมากอ่ะ ไม่เปิดไฟไม่รู้เลยเนี่ยดูดิ เชื่อคนมืดมองไม่เห็นอะไร ไปดีกว่า ไอ้แคบไอ้อุ้ยเหี้ย What the fuck มาไงวะ เนี่ย เป็นเสียงซาวเงียบวะ มีอะไรโผล่มาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ทำพี่อะไรตรงนั้นอะเฮ้ย ไม่ได้ด้วย โอ้โหไม่มาประทาน เฮ้ย งอกแล้ว What the fuck เฮ้ย คุณเห็นอะไรตรงนั้นไหมครับ เชี่ยนี่น่ากลัวสัสอะปิดประตูไม่ได้ด้วย โอ้โหเชี่ย ใครกล้าเดินมั้งวะเหี้ยมืดๆอย่างเงี้ย ห้องน้ำเหรอ เห็นไหมเนี่ย ว่าแล้วไม่ต้องมีแม่งเย็ดเอ้ย มืด เล่นอยู่เดียวด้วย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเชี่ยคุณลุกอีสดุ้งเหี้ย ว่าไงวะ เยอะหลังคารั่ว เนี่ยโผล่ไปเนี่ยกันไว้ก่อน โอ้โหมันโอ้ยไปไหน ห้องนี้แหละน่าจะมีประเด็น กูจะวางเนี่ยใช่เลย ใครไปกล้าเก็บ กลัวจริงนะเนี่ย ก็ต้องลองเฮ้ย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  อะไรเนี่ย ไปดีกว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวชีวิตจะหาไหม เฮ้ย อะไรลอล่าวะ เนี่ยผมเห็นอะไรจริงๆแฝงตรงนั้นอะ มันมีอะไรเป็นเด่นแน่เลย ที่ห้องอยู่อะ ในตรงนั้นมันมีออร่าตรงนั้นเลยวะ เช็คดู เสียงอะไรวะ มีเหมือนมีคนเดินเลยวะ เนี่ยไม่รู้คุณได้ยินเสียงเปล่านะเนี่ยเสียงเดินคือใครเดินอะ เชี่ยน่ากลัวสัตว์ เฮ้ยเสียงมันหายไปแล้วอะ เฮ้ยช่องแอร์ แคป อ๋อทางนี้เหรอ ใช่ไหมเนี่ยเก็บ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอยู่ฟูดุ้งไอ้เหี้ย ตรงนี้โอ้มัน น่าไปบอก ห้องนี้ดูง่ายๆวะ โอ้โหนี้เปิดโอ้โหทางโคตรยาว เฮ้ย เป็นไรเฮ้ย ดิ้นทำไมเนี่ย แหวงไอ้เหี้ยลองแหวงละห้องนี้เฮ้ย เข้าของ เฮ้ยโหล ถึงยังเนี่ย โอ้โหไม่มืด เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยขนลุกไอ้สัตว์ขนลุกเหี้ยผมขนลุกเลย เฮ้ยฮัลโหล โหยิงไม่ได้ด้วย นายขอคุยหน่อย มันใครให้อยู่อะไรแล้ว มันมีแค่เหมือนมีแค่นี้วะ ทำลายได้แล้วบอก ไม่มีทางไปต่อแล้วอ่ะปิดแล้วเออจริงด้วยวะ เฮ้ยอยู่แม่งเอ้ย กูว่าแล้ว สัตว์เอ้ยเย็ด มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย เอานะเฮ้ยอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เอาเฮ้ย เอ้าจะมันด่านที่แล้วเหรอ chapter ที่แล้วนี่หว่า รถอ่ะจบละ โหน้อยมากอ่ะ ไม่ทั้งตัว จบแล้วโอ้โห chapter 2โอ้โหมีแค่นี้เองโอ้โห ไม่รู้กลัวเปล่า <laughs> แต่คนดูไม่รู้จะสะดุ้งเปล่านะนั่นก็จบแค่นี้กันเดี๋ยวต่อเดี๋ยวจบ part เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ chapter 3ต่อเลยกันเนาะ รู้สึกว่า map chapter 2ผมคิดว่าจะหลอนน่ากลัวที่ไหนได้มันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ไม่ค่อยน่ากลัวผมคิดว่าจะมีอะไรมันไม่มีอะไรมากอะ แต่เมื่อกี้สะดุ้งจริง2ช็อตเลยโหแบบ เดี๋ยวมาดูว่าช็อต3กับ4เนี่ย เรื่องมันจะน่ากลัวหรือยังไงต่อนะ แต่ผมเชื่อว่า chapter แรกน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวผมว่าเดี๋ยวดูว่าฝนจะน่ากลัวอีกไหม เดี๋ยวผมจะเล่นแบบนี้ด้วย เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวเล่นนี่เป็นรูปภาพมันอยู่โรงพยาบาลด้วยโอ้โหฉีดโรงพยาบาลโอ้โหสัส แค่แป้งบุกบ้านก็หลอนแล้วไอ้นี่บุกโรงพยาบาลเลยโอ้โหไอ้มันขนลุกยิ่งเดิมอีก แล้วก็จบแค่นี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ขอบคุณ คนแรกโอ้โหมันดูเยอะมากคนดูเยอะไม่คิดว่าคนจะดูเยอะเนี่ยเนาะ โอ้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอ้โห